สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิช เหมจั่นเพ็ชร เลขที่ 24 การตลาด ปวส.1/7 วันนี้จะมาสรุปบทที่ 3 เครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูล วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลการตลาดแบ่งได้เป็น 2 วิธี คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ และการเก็บข้อมูลปฐมภูมิ การเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ จะใช้วิธีการไปคัดลอกจากเอกสาร รายงานจากแหล่งต่างๆ อาทิเช่น ห้องสมุด หน่วยงานธุรกิจ หน่วยงานราชการ สมาคม เป็นต้น และนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ ส่วนการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลได้หลายวิธี แต่จะเลือกใช้วิธีการใดนั้นขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่าย ระยะเวลา จำนวนคนที่เก็บรวบรวม ซึ่งนิยมใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิมากกว่าทุติยภูมิ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิแบ่งออกได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 วิธีการสังเกต ไปเฝ้าดูพฤติกรรมต่างๆของผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการสังเกตจะถูกต้องหรือไม่ ขึ้นอยู่กับผู้เก็บข้อมูลที่ไปสังเกต ว่ามีการรับรู้ทัศนคติและประสบการณ์มากน้อยเพียงใด 2. วิธีการทดลองในห้องปฏิบัติการ เช่น การทดลองการทำปฏิกิริยาของสารเคมีต่างๆ ทดลองโดยการลงมือปฏิบัติจริงหรือทดลองในสนาม เช่น การทดลองผลการใช้สื่อโฆษณากับยอดขายที่เกิดขึ้น 3. วิธีการสำรวจ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการใช้คำถาม สอบถามจากตัวอย่าง เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง ความคิดเห็น ความชอบของผู้บริโภค โดยมีเครื่องมือที่สำคัญคือแบบสอบถาม แบบสอบถามนี้สามารถใช้วิธีการสอบถามได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 การเก็บรวบรวมโดยการสัมภาษณ์ เป็นการส่งพนักงานสัมภาษณ์ไปสอบถามข้อมูลจากตัวอย่าง มีลักษณะการติดต่อสื่อสารระหว่างสองฝ่าย การสอบถามแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 การสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล เป็นการสอบถามจากตัวอย่างทีละคนตามสถานที่ต่างๆ เช่นที่ทำงานที่บ้าน หรือสถานที่ชุมชน ที่เรียกว่าการสัมภาษณ์แบบโครงสร้าง 2. การสัมภาษณ์กลุ่ม เป็นวิธีที่นิยมใช้ในการเก็บข้อมูลการตลาดมาก เรียกว่าการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง คือ ไม่มีกำหนดคำถามเป็นรูปแบบตายตัว แต่กำหนดขอบเขตของคำถามที่ต้องการครอบคลุมอย่างกว้างๆ 2. การส่งแบบสอบถามทางไปรษณีย์ เป็นวิธีการที่จัดทำรายการคำถามที่ต้องการจัดเก็บข้อมูลไว้ในแบบสอบถามและส่งทางไปรษณีย์ เพื่อให้ผู้ตอบแบบสอบถาม ตอบและส่งกลับคืนทางไปรษณีย์ วิธีนี้ใช้ในกรณีที่ต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลมากๆ 3. การสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ เป็นการสอบถามข้อมูลจากตัวอย่างที่เลือกโดยทางโทรศัพท์ เป็นวิธีการที่รวดเร็วและเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น แต่อาจพบปัญหา เครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูล การออกไปปฏิบัติงาน เก็บรวบรวมข้อมูลจะต้องมีเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยในการปฏิบัติงานสะดวก ได้ข้อมูลถูกต้อง ประหยัดเวลา และค่าใช้จ่าย แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 นะคะ อุปกรณ์ในการบันทึกข้อมูล แบบฟอร์มต่างๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อบันทึกข้อมูลตามวิธีการเก็บรวบรวม มีแบบสอบถาม เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ใช้เพื่อหาข้อมูลปฐมภูมิ เป็นแบบฟอร์มที่บรรจุคำถามต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมต่างๆ 2. แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลโดยการสังเกต ผู้เก็บข้อมูลต้องมีแบบบันทึกเหตุการณ์ที่สังเกตอย่างรวดเร็วและถูกต้อง เพราะไม่สามารถกลับไปจดบันทึกใหม่เมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว หลักเกณฑ์ที่สำคัญของการจัดทำแบบฟอร์มการสังเกตคือ 1. ควรจัดทำเป็นตาราง 2. กำหนดรายละเอียดที่ต้องการสังเกตชัดเจน 3. กำหนดมาตรฐานในการบันทึกข้อมูล ว่าจะให้ทำรอยขีดหรือเขียนตัวเลขใส่ลงไป กำหนดเวลาและสถานที่สังเกตให้ชัดเจน 3. แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลโดยการทดลอง แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลโดยการทดลองนี้ไม่มีรูปแบบที่แน่นอน 4. แบบสัมภาษณ์ แบบสัมภาษณ์ที่ใช้จะขึ้นอยู่กับประเภทของการสัมภาษณ์ เป็นการสัมภาษณ์รายบุคคลก็ใช้แบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง ซึ่งจะมีคำถามที่ต้องการข้อมูลอยู่แล้ว 2. อุปกรณ์ในการควบคุมงาน การปฏิบัติงานสนาม ณ สถานที่ภายนอก เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ นั้นจะต้องมีผู้เก็บรวบรวมข้อมูลหลายคนมาร่วมกันปฏิบัติ จึงต้องควบคุมให้บุคคลเหล่านี้ปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ ในเรื่องของเวลาและค่าใช้จ่าย ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. แบบฟอร์มควบคุมงาน เป็นแบบฟอร์มที่จัดทำขึ้น โดยไม่มีรูปแบบตายตัว ขึ้นอยู่กับว่าต้องการกำหนดข้อมูลแบบใดก็กำหนดหัวข้อ 2. แบบฟอร์มด้านการเงิน เป็นแบบฟอร์มที่จัดทำขึ้น เพื่อต้องการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปในการปฏิบัติงาน จัดเก็บข้อมูลทุกครั้งที่ผู้เก็บข้อมูลมีค่าใช้จ่าย 3. รายงานการปฏิบัติงาน เป็นเอกสารที่ควบคุมการปฏิบัติงานของผู้เก็บข้อมูลให้ตรงตามวัตถุประสงค์และตามแผนงานที่วางไว้ 3. อุปกรณ์ประกอบการปฏิบัติงานสนาม การปฏิบัติงานสนามเป็นการออกไปปฏิบัติเก็บข้อมูลนอกสถานที่ของผู้จัดเก็บข้อมูล ซึ่งมักจะพบอุปสรรคในการปฏิบัติงานเสมอ ดังนั้นควรมีอุปกรณ์ประกอบการปฏิบัติงาน อุปกรณ์เหล่านี้ได้แก่ 1. จดหมายแนะนำตัว 2. บัตรประจำตัวผู้จัดเก็บข้อมูล 3. คู่มือการปฏิบัติงาน 4. แผนที่แสดงแหล่งที่จัดเก็บข้อมูล 5. เครื่องเขียน 6. บัตรช่วยตอบ สรุปคร่าวๆนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลการตลาดมี 2 วิธี คือการเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ เป็นการเก็บข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วมาศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับ ส่วนการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกต ทดลอง และสำรวจ การจะใช้วิธีใดนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณค่าใช้จ่าย ระยะเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูล และจำนวนพนักงานที่เก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งการหาข้อมูลการตลาดนั้นนิยมที่จะใช้การเก็บรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมิมากกว่าแบบทุติยภูมิ และการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมิจะต้องใช้เครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้พร้อมสำหรับการจัดเก็บข้อมูลได้แก่ แบบฟอร์มต่างๆ จดหมายแนะนำตัวผู้ปฏิบัติงานเก็บข้อมูล บัตรประจำตัวผู้เก็บข้อมูล เครื่องเขียนต่างๆ เป็นต้น ขอบคุณค่ะ